สวัสดีค่ะ พบกับเพชรหอมในสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวเรื่องราวคนสู้ชีวิตวันนี้ที่แรกเดี๋ยวพาไปที่อุดรธานีค่ะ เป็นการสู้เพื่อให้อยู่รอดในยุคโควิด -19 ค่ะ ไปกันที่บ้านคุณแม่นกน้อยอุไรพร ศิลปินหมอลำชื่อดังค่ะ คุณแม่กำลังเปิดเวทีคอนเสิร์ตที่บ้านตัวเองฟังไม่ผิดค่ะ เปิดที่บ้านไม่ได้ให้บุคคลภายนอกมาดูด้วยนะคะ คุณแม่จัดคอนเสิร์ตผ่านแฟนเพจเสียงอีสานชมฟรีค่ะ งานนี้จัดขึ้นเพื่อจะให้กำลังใจศิลปิน และคนที่ได้รับผลกระทบจากการทำงานในช่วงโควิดแบบนี้ค่ะ โดยเฉพาะลูกๆในวงดนตรีมีกว่า100ชีวิตค่ะ ศิลปินลูกศิษย์ลูกหามาร่วมแสดงด้วยเยอะเลยนะคะ คอนเสิร์ตครั้งนี้ถึงแม้จะดูฟรี แต่ถ้าหากใครอยากจะให้มาลัยน้ำใจศิลปินทำได้ค่ะ สุดท้ายถามว่าคุณแม่นกน้อยประทับใจกับอะไรมากที่สุดฟังค่ะ
ผู้ที่มีน้ำจิตน้ำใจมาร่วมช่วยให้กำลังใจและสร้างพลังให้ได้ย่างก้าวข้ามปัญหาวิกฤตไปค่ะ คนละ1 บาท 5 บาทที่โอนเข้ามาคือแม่ประทับใจซึ้งใจมากค่ะค่ะ
พี่เจนเจนบอกไว้ว่าต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ <coughs>